ไม่น่าเชื่อว่าจะมาถึงเรื่องของปลาทูได้ ปลาทูแม่กลอง ปลาทูเข่งแบบนี้มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้นครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของดีประเทศไทยเลย ที่จริงปลานึ่งปลาทูนึ่งน่ะก็มีในหลายๆประเทศอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นสไตล์ของไทยแบบนี้ก็จะมีแค่ไทยที่เดียว อย่างการใส่เข่งหรือว่าการหักคอ ส่วนมากการหักคอนี่ก็ทำเพื่อให้มันใส่เข่งได้นั่นแหละ และการหักคอปลาทูใส่เข่งแบบนี้ทำให้ชาวต่างชาติเขาตื่นเต้นได้ เออก็แปลกดีนะ ผมเคยกินปลาทูแบบที่ไม่นึ่งด้วย รู้สึกว่ารสชาติมันไม่ค่อยจะ อร่อยเท่ากับปลาทูนึ่งแบบนี้เลย มันจะเนื้อแดงๆหน่อย เดี๋ยวมาไล่ประวัติปลาทูแม่กลองก่อน เออว่ามายังไง มีที่มาที่ไปยังไง ที่นึ่งในเข่งไม้ไผ่แบบนี้ แล้วมันต่างจากการนึ่งของประเทศอื่นๆตรงไหน อ่า ปลาทูนึ่งแบบเข่งนี่นะ มีรากที่ชัดเจนก็คือที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ ที่แม่กลองนี่แหละที่หาข้อมูลมาได้ พื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทยในตอนนั้นนะมีปลาทูเข้ามาหากินโคตรเยอะเยอะจริงๆ ทีนี้ชาวประมงเขาก็จับปลาทูจำนวนมาก น่าจะพอๆกับปลาหมอคางดำในยุคนี้เลย เออปลาทูมาเยอะ เขาก็เลยอาจับได้มากแล้วทำยังไงดีกินไม่ทัน ก็เลยพัฒนาวิธีถนอมอาหารที่น่าจะเหมาะกับปลาทู ซึ่งปกตินะปลาทูเน่าง่ายครับ ด้วยความที่มันเสียง่ายใช่ไหมก็เลยเริ่มนึ่งในเข่งไม้ไผ่ กลายเป็นวิธีที่ถนอมอาหารแล้วก็สะดวกต่อการขนส่งด้วย ปลาทูนึ่งแม่กลองในตอนนั้นก็เป็นชื่อที่คนเขาจำได้ในทันที ทีนี้ปลาชนิดไหนที่เขาเอามาใช้เป็นปลาทูจริงๆหรือเปล่า ปลาทูมันก็มีหลายแบบครับ ปลาทูที่เขาใช้นะในแม่กลองก็จะเป็นปลาในกลุ่ม mackerel สั้น คุณสมบัติของมันเนื้อแน่นมีไขมันที่พอเหมาะสำหรับการนึ่งแล้วก็ใช้ถนอม ทีนี้ชาวต่างชาติเขาก็สงสัยทำไมต้องหักคอแล้วใส่เข่งล่ะ แต่บางคนเขาก็เข้าใจในทันทีเลยก็เข่งมันแค่นั้น ถ้าไม่หักคอแล้วมันจะวางยังไง ตัวก็จะงอดูสวยๆนะ คล้ายๆสัญลักษณ์หยินหยาง ซ้อนอยู่ในเข่งไม้ไผ่ แล้วการวางแบบนี้มันก็มีข้อดีหลายอย่าง ก็ปลาเรียงซ้อนได้แน่นประหยัดพื้นที่ ทีนี้เวลานึ่งความร้อนมันก็จะกระจายได้สม่ำเสมอ ไม่ทำให้ช้ำด้วย เพราะว่าเข่งไม้ไผ่ตรงด้านล่างก็จะเป็นแบบไม้สานเป็นรูๆใช่ไหมก็จะช่วยระบายไอน้ำระบายความร้อนทำให้การนึ่งเนี่ยได้ผลดี แถมยังมีกลิ่นไม้ไผ่ติดอยู่หน่อยนึงด้วย มันก็เลยหอมๆ แต่เข่งไม้ไผ่นี่ก็ไม่ได้ใช้แล้วทิ้งนะ สมัยผมเด็กๆผมเคยขายปลาทูในตลาดไง พอขายปลาทูได้ปุ๊บบางคนเขาก็เอาปลาทูใส่ถุงแล้วก็ไม่เอาเข่งไป คือปกติก็ไม่ให้เข่งหรอก แล้วเราก็จะเอาเข่งมาร้อยๆ คนที่เขาจะนึ่งปลาทูก็จะมารับไปอีกครั้งหนึ่ง สมัยนู้นพอเขามารับเข่งปลาทูกลับ เราก็จะได้เข่งละ ยี่สิบห้า สตางค์ ถ้าจำไม่ผิดนะคือมานานมากแล้ว ทีนี้ทำไมวิธีนี้ถนอมอาหารได้ดีมาก ถนอมปลาทูได้ดีมาก บางคนงงวางปลาทูทิ้งเอาไว้ปลาทูที่นึ่งในเข่งแล้วเนี่ยนะ ตั้งนานก็ยังไม่เสีย นอกจากว่าจะมีแมงวันมาตอม เพราะว่าการนึ่งนี่จะทำให้ปลาเนื้อปลาน่ะสุกและปิดผิวด้วยครับ ผิวปลาทูไม่ได้แบบเป็นเกล็ดนะ ลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย เมื่อเทียบกับปลาดิบอื่นๆ ถือว่าอยู่ได้นานมาก แล้วในสมัยก่อนนะตู้เย็นไม่ค่อยแพร่หลายนะ บางบ้านกว่าจะมีตู้เย็นได้นี่คือใช้เวลานานเลย ถือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่น่าจะซื้อทีหลังสุดอะไรแบบนี้ กว่าผมจะสัมผัสตู้เย็นได้ก็ประมาณสิบขวบ ก็ได้กินน้ำเย็นเป็นครั้งแรกตอนนั้นอ่ะทีนี้พอไปเทียบกับประเทศอื่นๆ เขานึ่งปลากันยังไง ถ้าอย่างในอินโดนีเซีย มาเลเซีย เขาก็จะมีเมนูแบบห่อใบตอง ก็จะใช้ปลาทูน่าหรือ mackerel แบบนี้แหละ ปรุงด้วยเครื่องเทศของเขาแล้วก็นึ่งย่าง ความต่างก็คือไม่ใส่เข่งแล้วก็เครื่องเทศที่เขาใส่ลงไปนะมันแตกต่างกับของไทย ส่วนฟิลิปปินส์ก็จะเป็นการถนอมด้วยการรมควัน หรือไม่ก็ปรุงด้วยน้ำส้มสายชูครับ ออกเป็นแนวปลาเปรี้ยวๆมันก็ไม่ใส่เข่งเหมือนกัน ส่วนญี่ปุ่นก็ทำมาจากปลา mackerel เนี่ยแหละ จะย่างจะถนอมแบบเค็มหรือแบบรมควันก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำ รสชาติแตกต่างกับการนึ่งเข่งของไทยเหมือนเดิม ส่วนยุโรปกับอเมริกานี่จะเป็นในแบบสเต็กหรือกระป๋องมากกว่าที่จะเป็นการนึ่งแบบเข่ง มันคงจะไม่มีหรอกมั้งปลาทูนึ่งเข่งในอเมริกาแบบนี้ เพราะงั้นเวลาที่เขามาเห็นในไทยเขาก็เลยตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็ชอบในรสชาตินะ มันไม่ได้เค็มเกินไป มันเป็นเค็มๆหอมๆ ถือได้ว่าปลาทูนึ่งแบบเข่งไม้ไผ่เทคนิคหักคอนี่มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้น รสชาติด้วยอ่ะทีนี้มาความเห็นต่างชาติ มีของคนไทยด้วยเกี่ยวกับปลาทูนึ่งปลาทูแม่กลองของไทย แต่บางคนก็ไม่น่าจะได้กินที่แม่กลอง เพราะว่าปลาทูนึ่งนี่ก็แพร่หลายทั่วประเทศไทยแล้ว คนแรกเขาบอกว่ามีเหตุผลอะไรไหม ที่ปลาทูในตะกร้าไม้ไผ่น่ะถึงต้องงอคอเหมือนโดนบิดแบบนั้น มีคนมาตอบกลับบอกไม่ใช่เป็นการบิดเล่นๆนะ เขาหักคอปลาทูลงก่อนที่จะเอาไปนึ่งในเข่ง เข่งไม้ไผ่กลมๆนะเพราะว่ามันจะเรียงได้พอดี นึ่งได้พร้อมกันหลายตัวเลยประหยัดพื้นที่ด้วย คนต่อมาบอกใช่เลย นี่เป็นภูมิปัญญาโบราณของชาวประมงไทยเพื่อที่จะถนอมปลาและขนส่งได้สะดวกยิ่งขึ้น คนต่อมาบอกตอนนี้นะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้ว ทุกวันนี้ถึงจะไม่ต้องขนส่งแบบเดิมนะ เขาก็ยังหักคอให้คงรูปปลาทูแม่กลองแบบดั้งเดิมเอาไว้อยู่ดี อันนี้คือเอกลักษณ์ของไทย มีคนไทยไปช่วยอธิบายกันเยอะเลย ทีนี้คนต่อมาเขาถามว่า ดูเหมือนว่าปลาทูนี่น่าจะเป็นอาหารที่แทนคำว่าบ้านได้ดีที่สุดของคนไทยเลยนะ ก่อนหน้าที่ฟาร์มไก่จะฮิต ผมว่านี่แหละคืออาหารที่เลี้ยงคนทั้งประเทศมาหลายชั่วอายุคน คนต่อมาบอกก็ไม่แน่เหมือนกัน ผมเพิ่งจะได้กินปลาทูตอนโต ผมชอบทำแกงส้มปลาทูแบบเผ็ดเปรี้ยวหอมแบบภาคใต้ กินกับข้าวร้อนๆเนี่ยแหละคือฟินที่สุดแล้ว คนต่อมาบอกว่าภรรยาผมเป็นคนไทย เธอบอกว่านี่คือเมนูสำหรับคนขี้เกียจทำกับข้าว อ้าวทำไมว่าอย่างนั้น แค่ทอดปลาทูนึ่งตัวเดียวกินกับน้ำพริกผักสดแล้วก็ข้าวร้อนๆก็อร่อยจนลืมอาหารฝรั่งเลย และการทอดปลาทูก็มีหลายแบบอีก บางคนชอบกินแบบนุ่มๆ บางคนชอบแบบกรอบๆ กรอบๆนี่ทำให้ไข่ข้างในปลาทูถ้าโชคดีได้เจอไข่นะ ได้กินไข่มันด้วย แต่ถ้าทอดแบบนุ่มๆนะไข่ก็จะเละๆหน่อยกินไม่ค่อยได้ แล้วยิ่งถึงขั้นที่กรอบมากๆจนหัวปลาทูมันกรอบด้วยนี่ก็กินหัวปลาทูไปด้วยเลย อร่อย คนต่อมาเขาบอกว่าผมน่ะลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะ เอ๊ะ หลายยี่ห้อ ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาไม่ได้เลาะก้างหรือว่าเอาเครื่องในออกเหมือนปลาที่เราขายกันในยุโรปมันก็เลยกินยากไปนิดนึง ฮะ เขาเข้าใจผิดหรือเปล่า หรือว่าเขานึกว่าไข่ปลาทูน่ะมันเป็นเครื่องใน โอ้โห ฝรั่งคนนี้ไม่รู้จักของดีซะแล้ว อ่ะ ทีนี้คนต่อมาบอกว่าถ้ากลิ่นคาวแรงไปนะ ลองเอาไปแช่น้ำนมก่อนปรุงจะช่วยลดกลิ่นได้เยอะเลย อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้ในครัวตะวันตกบ่อยๆ เฮ้ย นี่เขาพูดถึงปลาทูเข่งหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าสองคนนี้เขาจะเข้าใจอะไรผิดไปนะ คนต่อมาบอกฝรั่งส่วนใหญ่นะไม่ค่อยจะชินกับปลาที่มีหัวมีตาแล้วก็มีหนังแบบนี้ พวกเราเน่ะชอบกินแต่เนื้อปลาล้วนๆ ทีนี้พอมาเจอปลาทูนึ่งแบบไทยก็เลยรู้สึกแบบว่าแปลกใจมากกว่าอยากลอง แต่พอได้ลองแล้วผมว่ามันอร่อยนะ อ่า เขาก็คงจะกลัวหนังแบบนี้ มันไม่มีเกล็ด โอ้โห แล้วถ้าเจอปลาดุกนี่จะกล้ากินไหมเนี่ย แต่ปลาดุกผมก็ไม่กินหนังเหมือนกันนะ ถ้าไม่ใช่แบบย่าง แบบย่างเท่านั้นถึงจะกิน เออ ยิ่งปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะ โอ้โห อร่อยมาก อ่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของปลาทูเข่งในมุมมองของชาวต่างชาติบางส่วนครับ ก็ประมาณนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ